สวัสดีครับเซียนส่องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวครับครับ
อ่า <coughs> เสียดายเนาะงวดที่ผ่านมา อ่า
โอ้ยเนาะ
อืม
อัน
<coughs>
เขียนไว้เลยเด้
อ่า
เขามักมักหนึ่งกับสองแห้งผลเนาะ
อ่า
เห็นเลยเลยตัดศูนย์เห็นบ่เนี่ยลบออกไป
อืม เดี๋ยวเบิ่งชุดที่เพิ่นให้ก่อน
ครับ
นี่พี่น้องชุดที่เพิ่นเน้นให้ล่างหนึ่งหก นับเด่นที่หกท่านผู้ชมเพิ่นเน้นให้คัก
ครับ
เด่นที่หกโอ้
มาหลักหน่วยพร้อมเนาะ
อ่า
ครับ
พันบนศูนย์เจ็ดจับอยู่ไหมล่างเพิ่นบ่จับศูนย์หกท่านผู้ชมนี่
ครับ ครับ
วงกลมให้หนึ่งหกเม็ดเดียว นะครับจับคู่บะเขาได้อพี่น้องได้อนับชุดบนบะเขาชุดล่างนี่ เพิ่นว่าเด่นหกเลยหกมานับให้หกอยู่หลักหน่วยพร้อม อ่าหกก็อยู่หลักหน่วย หนึ่งหกเพิ่นว่า อืม
เกือบมันบ่ได้ทุนขึ้นนั่นล่ะ
อืม
นี่เด้เขียนไว้ที่แรกว่าสิลบส่งให้บ่าวเฒ่านั่นนะ
อืม อ่า
สิตอนนั้นว่าสิลง้เบิ่งว่ามันนั่นหลายหางเลยลบออกมันว่า
โอ โอ้ครับผม
นี่ศูนย์หกเลย
โอ้ยเพิ่นเป็นลบศูนย์หกออกท่านผู้ชม อืม
ได้ส่งส่งแต่ในกลุ่มไลน์
มันก็บ่หลายนี่แหละครับหาคู่เสียดาย เอ้ยพี่น้องใส่แล้วผมมาเบิ่งดูชุดที่เพิ่นเขียนของเพิ่นท่านผู้ชมนี่อ่าชุด นี่พี่น้องเพิ่นลบออกเห็นไหมครับ เออ นี่เพิ่นแล้วให้แค่หนึ่งหกสองหกสี่หกสามหกห้าหกเพราะว่าเพิ่นเน้นแตะลักหกนี่
ครับ ครับ
โอ้ถ้าศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหก
ครับ
สี่หกห้าหก อืมก็หาคู่หกคู่ท่านผู้ชม อ่ะเอาเอาไหมว่าเป็นหยัง
ส่งแต่ในกลุ่มไลน์
อ่า
ในกลุ่มไลน์เขาเห็นไหม
ครับอ่า ครับผม
ศูนย์หก
อ่า อ่ะว่าเป็นหยังเอาไหมงวดนี้ อ่า
มันบ่ได้ว่าสิออกศูนย์หกเนาะมักศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม เออ โอ้ยเสียดายไปตัดตัวมันออก
ในวาสนา
อืม
มันเป็นน้ำวาสนาเด้
อ่า
หางอนนี่เอาไหม
อืม
สู่ไหม
ลงหมดแม่ครับบ่ต้องตัดอ่าให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นคัดเอาก็ได้ดอกมันบ่หลายคู่ดอกอืม ไปคัดเฮาไปตัดออกมันเป็นไปตัดตัวออกจังซี่นะมันเสียดาย
ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ส่งในกลุ่มไลน์เฮาบ่ได้ขีดถึงมันก็นึกว่าเฮาบ่ บ่ได้เน้นออกตัวบ่เน้นเพราะว่า
อืม
บ่ถือคือว่าบ่ <laughs> บางคน โพดอีหลีเด้คนเฮาก็ได้
ลงรถครับผมบ่ต้องตัดอืมให้ เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
เลือกเอาหาหาเพิ่นมักตัวเน้นหรือตัวบ่เน้นจังซี่นะมันมันมันเสียดายอืม
เนาะ ไม่ มือเลขออกย้ำไม่ออก ไปกันไว้แน่ศูนย์หกนี่ ศูนย์หกศูนย์หกอยู่
สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บังเอิญ ครับ
เพิ่นย้ำแฟนเพิ่นพี่น้องเพิ่นให้แฟนเพิ่นไปหาหากันไว้ <laughs> เพิ่นให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเพิ่นไปตัดออกนะครับเพิ่นเน้นหกเพิ่นจับให้หกอยู่หลักหน่วย
ครับ
อ่าเอาไว้เหมียวลูกโอนนะ เจ้าเหมียวเหมียว พี่น้อง เหมียวนอนข้างๆอืม
ที่แรกอยู่หลังใดก็มานี่
เออ
แล้วก็กลับไปนั่น ไม่สนใจเพิ่น
เออ
<laughs>
บ่มีซื้อดอกพี่น้องเพิ่นบ่มีซื้ออืม อืม ไอ้เจ้าหลงนะครับจะตั้งซื้อไว้ให้เจ้าหลงนี่บ่มีซื้อพี่น้อง น่าหลง หลงหลงหลงอืม หลงหลงหลงซื้อว่าหลงพี่น้องตั้งซื้อให้แล้ว
ปล่อย เบิดเลยในรอบนี้
อืมลงใส่เตไอ้ลงเต็มชุดเลยครับบ่ต้องบ่ต้องตัดเฮากันเน้นให้เพิ่นเอา
ครับ
อืม นะครับเจ้าหลงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอฟ ซี เพิ่นว่าตั้งซื้อให้เพิ่นแน่ว่าสั่นบ่าวเฒ่านี่หลง นี่หลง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 นะหลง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  อ่าบ่าวเฒ่าตั้งซื้อไว้ไว้ให้หลงคุณผู้ชม
ฝนตกดีบ่คะทางนี้
บ่บ่เด้เมื่อคืนนี่ทั้งสองดาวฮือๆๆอยู่
อืม
บ้าตัวว่าสิมาฮอดบ่ฮอด เลขวิ่งนี่ก็บ่หลุดดอกเลขวิ่งนี่
ครับ
แต่ว่าเราเราจับมาถูกบ่เท่านั้น <laughs> อืม
ครับ
เบิ่งแต่งวดนี้ เป็นจั่งใดเลขล่างก็ได้ ตัดหาเด้เลขล่าง สองสามสี่ห้านี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ครับ
ติดล่างนี่
แต่ว่าตัดหาออก
ตัดหาแล้ว
อืมอืม
คิดว่าบ่ฮอดห้า
หลง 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 หลงอืมเอาเพิ่นเน้นให้บาทนี่ อ่าเนี่ยเพิ่นรู้จักซื้อเพิ่นแล้วท่านผู้ชม หลง <laughs> เออ
หาตั้งไปหมู่เจ้าก็ดาย
เออ อืม
คันได้ม่วนนี่
อืม อ้าวท่านผู้ชมมาฟังน้ำกันบาทนี่เอา
พุ่นละ
เส้น
คันมามาอีกรอบหน้าจั่งสิบอก
เอา
ตัวใด
เอาเส้นส่องดาว สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชุดบนตัวไหนครับเส้นส่องดาว
ครับ
อ่า
มักว่า
อ่า บอกเพื่อนทั้งชุดเลยครับทั้งชุดบนชุดล่างนะครับผม เลขวิ่ง
แปด
ครับเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดนี่ต้องต้องแปด
อ่าเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด
ต้องที่แปด
เจ็ดกับแปดเด่นที่แปด อ่าจับคู่มีคู่ใดเส้นส่องดาว
คิดว่า ตัวนั้นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดตัวนี้กันไว้ซื่อ
หนึ่งเก้ามาได้ใส่ธรรมดามันจะเป็นเจ็ดแปดเก้าป่ะครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้บ่บ่น่าฮอดมันลงล่าง
ครับ
น่าสิเป็นสองตัวนี้เลข
เป็นศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
ครับ
วิ่งบนเจ็ดกับแปดเด่นที่แปดได้พี่น้องเด้อนะครับเต็มชุดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านี่เป็นตัวกันท่านผู้ชมเพราะว่าของเพิ่นจะมีถ้าเด่นเต็มชุดคือเจ็ดแปดเก้า
ครับ
อ่าก็ได้จับหนึ่งเก้ามาให้เป็นตัวกัน อ่านะครับเน้นถ้าเน้นคือหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปดแต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆคือศูนย์แปดกับหนึ่งแปดชุดบน
มันต้องมา
อ่า
สองตัวนี้
ครับผมเอา
บ่ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งเห็นว่าศูนย์หก
ชุดล่าง อ่าชุดล่าง
<laughs> อ่ะส่วนล่าง เก้ากับหก
เด่นเก่าล่องหก
อ่าน่าสิเป็นเก้าตัวเดียว
ครับ อ่า
คิดว่าน่าสิเป็นตัวนี้
อ่า
ถ้าลดตัวนี้คือ ผัดมักพอๆกันเด้สองตัวนี้
อ่าท่านผู้ชมนะครับวิ่งล่างนะครับเด่นเก้ารองหกท่านผู้ชมเก้าสอง
ครับ
เก้าสาม เก้าสี่นะครับหกสอง เจ็ดสองมาได้ใส่ครับนี่เจ็ดสองเนี่ย
เจ็ดสองมันมันก็ติดมันมันมีสูตรตัดอยู่
ครับ
ตัดออกมาเก้ากับหกนี่มันมันซ้อนซ้อนกัน
อ่า ครับ
ตัดออกมาตัดมันสูตรหนึ่งไปตัด หลุดหกบาดนี่
อ่า
มาเจ็ดกับเก้าบาดนี่
ครับ
มันก็ซ้อนที่เก้าตัวเดียว
อ่า
ล่าง
เจ็ดเจ็ดสองจับมาเป็นตัวกันบ่
เอามาเป็นตัวกัน
อ่าเอาท่านผู้ชม
ต่อสูตร
ในสูตรก็ก็มีอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นเลยจับมาให้เป็นตัวกันแต่ว่าบ่บ่ติดเลขเด่นเก้ากับหกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นจับมาให้เป็นตัวกันถ้าผู้ใดมักเจ็ดสองนะเป็นตัวกันไม่ติดเลขเด่นเก้ากับหกแต่ว่าก็อยู่ในสูตรมี
ครับ
นะครับเพิ่นเลยจับมาให้เน้นคักๆคู่ใดครับผมชุดล่างเนี่ย
อ่าสิเป็นตัวนี้
ครับ เก้าสอง
ครับ
อ่าเน้นเพิ่นเน้นให้มีเก้าสอง เก้าสามและหกสองพี่น้องแต่ว่าเน้นคักๆคือเก้าสอง
ครับ ถ้าลดจากเก้าสองน่าสิเป็นตัวนี้คิดว่า
เอาเป็นตัวกัน
ครับ
อ่าเอา
แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นสูตรสูตรมันก็ซ้นกันเนาะ
นะครับ ครับ
ว่าไงสองตัวนี้เป็นตัวรอง
ครับ
อ๋อ เลขเจ็ดกับเลขหกเป็นตัวรอง
ทายเน้นคักๆเด้
ตัวเดียว
เก้าสองเม็ดเดียว
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมผู้ใดมักนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้ามักถ้าถูกใจตรงใจถ้าชอบได้อท่านผู้ชมเด้อจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือบ่าวเถาว่าหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่เลขวิ่งเพิ่น
แต่
นะครับเก้าอ่าล่างเด่นเก้ารองหกถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับคู่
ครับ
นะครับถ้าเม็ดเดียวผู้ใดอยากได้เม็ดเดียวคือเก้าสอง นะครับใครอยากได้เม็ดเดียวคือเก้าสองสองกับตัวน้ำบ่
เก้าสองสองเก้านี่สองเก้านี่ครับ
กับตัวน้ำ ถ้าบนเม็ดถ้าบนนี่คือศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
ครับ
ชุดบนเท่ากับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อเผื่อมารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ครับเผื่อเฮาได้โชคใหญ่พี่น้อง ชุดสามตัวจะมีจับให้บ่งวดเนี่ย
บ่มี
เอา
มันบ่เข้า
อ่าแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับทาชุดบนนับเลขวิ่งขึ้นเจ็ดกับแปดเด่นที่แปดนับสองตัวเน้นก็คือศูนย์แปดกับหนึ่งแปดเต็มชุดมีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เป็นตัวกัน เน้นคักๆคือ ศูนย์แปด กับ หนึ่งแปด นะครับวิ่งล่างเด่น เก้า รอง หก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หกสอง เจ็ดสอง นี่บดติดเลขเด่นนะพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันชนเพิ่นเลยเอามาเป็นตัวกันให้นะครับเจ็ดสอง ไม่ตรงกับเลขเด่น เก้า กับ หกนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามอ่าคือบดตรงเลขเด่นอ่าเพิ่นจับมาให้พี่น้องเป็นตัวกันนะครับผม เน้นคักๆเก้าสอง เม็ดเดียว นะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นให้มี เก้าสอง เก้าสาม หกสองนะครับถ้าเม็ดเดียวคือ เก้าสอง สองเก้า นะครับเอา
เห็นบ่มันออกว่าออกตัวตัวรองเนาะ
อ่า
ศูนย์หก
ค่ะ
อ่า
<laughs> โอ้ยมักที่หกมักคักๆเนาะ
อืม
อันมันออกมาเนาะออกกันสามตัวหน้าสามตัวท้าย
อืม
ออก สองหกแล้วก็ ขาก็อ่อนพอมันยังไม่อยู่ในหนึ่งหกอีกมาอีกหกสองอีกแฮงอ่อนคักเหลือแต่ศูนย์หกตัวเดียว
อืม อืม อ่า
เอาว่ารุ่นพากันรุ่นกัน
อ่ะ
สองคน
นะครับขอบคุณเส้นซองดาวท่านผู้ชม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ให้โชคให้มาด้วยพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักกะจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง นะครับเป็นแนวทางเลขคำนวณท่านผู้ชมเลขฝันแน่เลขถูกแน่นะพี่น้องเนาะเออไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน นะครับถ้าหาชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่ชอบบ่มักเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะให้ได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ